เอส เอ็ม เอ็ม ที วี Sport and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่นสองขอนำเสนอ มดพิฆาตอำนาจเจริญทาวน์ ทีมในศึกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลงเตะไปแล้ว หก นัด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ได้ หก เสีย เจ็ด ประตู เก็บได้ แปด คะแนน รั้งอันดับ เก้า ของตาราง ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง เมษายน เอส เอ็ม เอ็ม ที วี สดจริงลีกภูมิภาค ถ่ายทอดสดให้ชมกัน ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ความพร้อมของทีมมดพิฆาตอำนาจเจริญทาวน์ในปีนี้ต้องบอกว่าออกตัวสตาร์ทเริ่มต้นได้ดี ทำผลงานอยู่ในอันดับกลางตาราง ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่เปิดฤดูกาล และนักเตะทุกคนในตอนนี้ ปรับจูนกันได้ลงตัวแล้ว ระบบทีมดีขึ้นกว่าในช่วงแรกๆ การจบสกอร์ทำได้ดี และกำลังเร่งฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อเตรียมตัวในการออกไปเยือนทีมยโสธรยูไนเต็ด สำหรับผู้เล่นที่ติดโทษแบนนั้นไม่มี มีแต่ผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ในตอนซ้อมสามราย นั่นคือ สิทธิศักดิ์ กาญจนสาร ผู้ชง นาโควงศ์ และอลัน นักเตะต่างชาติ สำหรับในแมตช์ที่ต้องออกไปเยือนทีมแกร่งอย่างยโสธรนั้น โค้ชเก่ง ไพรัชชุมพล เฮดโค้ชของทีมกล่าวกับทีมงาน เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ว่า กับทีมยโสธรเราเคยเจอกันมาแล้ว ในการอุ่นเครื่องและคิดแผนในการเล่นไว้แล้ว บอกได้คำเดียวว่าต้องมีแต้มกลับมา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับจังหวะของเกม และสถิติที่พบกันในปีที่แล้วสองนัด อำนาจเจริญยังไม่เคยชนะได้เลย โค้ชเก่งเปรยถึงเกมนี้ว่า สถิติมีไว้ทำลายเท่านั้น สำหรับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม นัสสิโคตรมีผู้รักษาประตู เซนเตอร์แบ็กเป็นไกรลาดวงศิลา ยืนคู่กับเตาเร่ แบ็กซ้ายจะเป็นขจรศักดิ์ไอจ้อย แบ็กขวาเป็นอำนาจผ่องแผ้ว แดนกลางห้องเครื่องใช้กองแกง ยืนคู่กับพงเดชชัยมา ริมเส้นฝั่งซ้ายใช้กฤษดาวิมลรัตน์ ริมเส้นฝั่งขวาเป็นชาญชัยแสนพงศ์กองหน้าเป็นทวีศักดิ์เดชผล จับคู่กับอูมาลงล่าตะข่ายในนัดที่จะถึงนี้ สำหรับแฟนบอลมดพิฆาตในปีนี้ครับ กระแสเพิ่มมากขึ้นกว่าปีก่อนๆ อันเนื่องมาจากผลงานที่ดีขึ้นนั่นเอง แฟนบอลให้การตอบรับเข้ามาชมเกมในบ้านเรา สองพัน ถึง สามพัน คน โค้ชเก่งยังได้ฝากถึงแฟนบอลให้ช่วยกันเข้ามาชมเกมกันเยอะๆ เด็กๆในทีมมีความตั้งใจเป็นอย่างมาก สัญญาว่าจะทำงานเพื่อแฟนบอลอำนาจเจริญทาวน์ทุกคนครับ สำหรับในวันอาทิตย์นี้ย้ำกันอีกครั้ง ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง ได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป เป็นการแข่งขันระหว่างยโสธรยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอำนาจเจริญทาวน์ รับชมได้ทางช่อง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี สดจริงลีกภูมิภาค ขอให้มีความสุขกับฟุตบอลไทยนะครับ รอบรั้วดิวิชั่น สอง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ